สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ การทำเกษตรนะครับ ณปัจจุบันนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยทำเกษตรเชิงเดียวอย่างเดียวไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าปีนี้นะครับจากการติดตามข่าวนะครับผลผลิตสินค้าเกษตรตกต่ำนะครับทุเรียนนะครับตัดในสวนนะครับหมอนทองกิโลละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท มังคุดนะครับเก็บในสวนกิโลละห้าบาทแปดบาทนะครับไม่เกินสิบบาท นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับราคาก็ดีนะครับทุกอย่างผลไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นพืชผักอะไรราคาดีแต่ว่าพอเจอสภาพเศรษฐกิจหรือปัจจัยกระทบหลายๆหลายอย่างนะครับทำให้สินค้าเกษตรนะครับตกต่ำครับการทำเกษตรนะครับผมยึดหลักของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับก็คือ เราเน้นนะครับปลูกหลายอย่างนะครับก็คือเกษตรผสมผสาน นะครับการทำเกษตรผสมผสานเนี่ย ข้อดีนะครับก็คือเราจะมีขาย หลายอย่างมีกินหลายชนิด นะครับแล้วราคานะครับบางช่วงบางปีนะครับราคาแต่ละตัวจะไม่เท่ากันบางตัวราคาลงบางตัวราคาขึ้นมันสามารถเอามาจุนเจือได้นะครับแต่ถ้าเชิงเดียวนะครับถ้าราคาขึ้นเราก็ดีไปราคาลงเนี่ยมันก็ไม่คุ้มทุนครับอย่างนี้นะครับผมปลูกนะครับพืชนะครับหลากหลายชนิดนะครับมีทั้งไว้กินไว้ขายนะครับ หลักๆเนี่ย โซนที่ หนึ่งกับโซนที่สองจะเป็นลำไยคิดตันม่วงจัมโบ้นะครับตอนนั้นก็คือเป็นพืชนะครับหลักที่เราปลูกเอาไว้นะครับมีอยู่ประมาณสองร้อยต้นนะครับลำไยคิดตันม่วงจัมโบ้นะครับที่เราปลูกเอาไว้แล้วก็จะมีทุเรียนนะครับมีลำไยคิดตันมีทุเรียนมีเอบิวมีมะพร้าวน้ำหอมนะครับมีกลุ่มของมะม่วงนะครับมีกลุ่มของขนุนจำปาดะมังคุดมีอยู่นิดนึงนะครับแล้วก็กระท้อนก็คือหลักๆนะครับตระกูลส้มเนี่ยก็มีหลากหลาย มีหมากด้วยนะครับหลักๆก็คือเราปลูกหลากหลายชนิดสุดท้ายนะครับเราก็จะมาปลูกไม้เศรษฐกิจหรือไม้ป่าอันนี้ก็คืออายุได้นานนะครับปลูกมะกอกนีนะครับรอบสวนนะครับ ประมาณหลายร้อยต้นนะครับ รอบสวนนะครับนี่ก็คือเป็นพอโตขึ้นมานะครับพวกนี้เราสามารถแปรรูปนะครับและก็ใช้สอยหรือเอาไปจำหน่ายได้นะครับ เรามาดูนะครับการทำเกษตรเนี่ยเดี๋ยวนี้ต้องทำยังไงนะครับหนึ่งเราต้องมีแหล่งน้ำนะครับแหล่งน้ำเนี่ยต้องเพียงพอตลอดทั้งปีถ้าเราจะทำการเกษตรเรื่องของการทำผลไม้นะครับหานะครับแหล่งน้ำให้ได้นะครับที่จะใช้ให้เพียงพอตลอดทั้งปีนะครับแล้วก็การทำนะครับเกษตรเนี่ยคืออย่าเปิดเชิงเดียวนะครับแล้วก็ใช้พื้นที่จัดสรรให้ มีคุณค่าที่สุดอีกอย่างหนึ่งนะครับหัวใจสำคัญมีแหล่งน้ำแล้วต้องมีถนนหนทางนะครับเราทำเกษตรสมัยเหมือนสมัยก่อนไม่ได้นะครับที่จะจอดรถอีกหนึ่งที่แล้วก็เดินไปทำอีกหนึ่งที่นะครับมีผลผลิตออกมาก็เบรกก็หามนะครับมันจะเหนื่อยและเราจะไม่ประทับใจในการทำเกษตร เรามีถนนสามารถมอเตอร์ไซค์วิ่งได้รถยนต์วิ่งได้สามล้อวิ่งได้จะใส่ปุ๋ยจะไปตรงไหนของผมเนี่ยผมจะมีถนนรอบสวนนะครับเราแต่งให้มีถนนรอบสวนนะครับ เพื่อสะดวกนะครับกับการทำงานอันนี้ก็คือ เอ บิว กับตัว เอ บิว ส่วนฝั่งนี้เป็นผลไม้รวมนะครับที่ผมปลูกเอาไว้นะครับก็มีตั้งแต่นะครับมีกระท้อนมีละไมมีจำปูลิงมีรังแข นะครับมีขนุนมีจำปาดะมีเงาะนะครับมีสตอ มะยงชิดกลุ่มของ อ่า ส้มโอนะครับส้มโอส้มจุกเนี่ยมีเยอะนะครับตระกูลส้ม นะครับดังนั้นก็คือนะครับในช่วงของที่ตอนนี้ราคาคิตตันคิตตันเนี่ยราคานะครับสองสามร้อยอยู่ผมก็ได้ราคาตรงนั้นนะครับขายนะครับมาสามปีแล้ว นะครับได้ราคาดีอยู่มะพร้าวน้ำหอมช่วงที่แล้วราคานะครับค่อนข้างที่จะสูง นะครับพอราคาสูงเนี่ยนะครับเราก็มีกินอยู่แล้วแต่เราปลูกเยอะเนี่ยเราต้องมีขายนะครับ ช่วงที่ที่ถูกเราก็ไม่เป็นไรเราก็ไปขายอย่างอื่นเราเน้นอย่างอื่นแต่ช่วงเวลามันแพงนะครับลูกละสิบกว่าบาทเนี่ยนะครับทลายหนึ่งนะครับดูเป็น ทลายละร้อยแล้วนะครับเนี่ย นะครับสิบกว่าลูกนะครับทลายหนึ่ง มันก็เป็นรายได้นะครับให้กับเราอีกทางหนึ่งนะครับกระท้อนปลูกไว้โอ้หนูลูกใจแล้วพร้อมน่าจะกินแล้วนะครับมันก็มีกินชุดพวกนี้ก็คือปลูกไว้มีกินไอ้นี้ตระกูลนี้ผมจะลงส้ม นะครับส้มจุกนะครับตัวนี้ก็คือไว้จำหน่ายด้วยนะครับส้มจุกเนี่ย แล้วก็มีอะโวคาโดนะครับปลูกก็คือจะปลูกหลากหลายชนิดนะครับ เพื่อที่จะไม่เสี่ยงนะครับกับสภาพเศรษฐกิจณวันที่นะครับมันหมุนเวียนเปลี่ยนไปเยอะมาก นะครับปลูกเอาไว้ทุกอย่างนะครับที่เราอยากกินแต่เราต้องปลูกในเชิงถ้าจำนวนของผมตรงนี้สิบสองไร่เราต้องปลูกในเชิงของธุรกิจไว้ด้วยนะครับธุรกิจของผมก็คือเชิงต้องคือหนึ่งยาคิดตันวงยัมโบ้ผมมีสองร้อยต้นนะครับสองทุเรียนนะครับผมมีทุเรียนอยู่ประมาณสักอ่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบต้นนะครับในพื้นที่สิบสองไร่นะครับสามนะครับผมมี ที่เป็นหลักก็คือมีมะพร้าวน้ำหอมนะครับประมาณสักเจ็ดสิบถึงแปดสิบต้นนะครับ อ่าสี่นะครับผมมี เอ บิว อยู่ประมาณสัก สามสิบต้นนะครับแล้วก็ที่เหลือนะครับเป็นมะม่วงเป็นขนุนเป็นจำปาดะเป็นผลไม้รวม หลากหลายนะครับแต่ที่เป็นทำธุรกิจก็คือนะครับเนี่ยลำไยคิดตันทุเรียนมะพร้าวเอบิวนะครับพวกนี้เราสามารถจำหน่ายได้ตลอดนะครับ อ่าณปัจจุบันสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับลำไยคิดตันเนี่ยผมขายอยู่กิโลละสามร้อยบาท สามร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับปีนี้เป็นประมาณสองตันนะครับไม่เพียงพอกับการขายนะครับอ่าเราก็ได้ตัวนี้ เอ บิว นะครับหลักๆผมก็จะไปเพาะต้นกล้าปีนี้ก็ได้เป็นหลายพันต้นนะครับจำหน่ายต้นละแปดสิบถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับนั่นก็เป็นช่องทางรายได้ส่วนทุเรียนนะครับทุเรียนเราเพิ่ง ปลูกได้นะครับเข้าปีที่สามนะครับสภาพดินนะครับมันไม่เอื้อนะครับแต่เราก็พยายามที่จะให้มันโตนะครับเข้าปีที่สามนะครับทุเรียนก็ยังไม่เน้นเอาผลผลิต รอบที่แล้วผมปลูกโกโก้ไว้ประมาณสักสี่สิบห้าสิบต้นนะครับไม่มีเวลาเก็บผมก็ตัดทิ้งเอาอย่างอื่นมาลง นะครับนั่นก็คือการทำเกษตรนะครับทฤษฎีใหม่การทำเกษตรผสมผสาน มีให้หลากหลายนะครับมีให้กินมีเหลือขาย เนี่ย มอกกานีนะครับไม้ป่า รอบถนนนะครับมีมอกกานีฝั่งนี้ฝั่งนู้นจะเป็นไม้มาริดนะครับมาริดเนี่ยสามารถที่จะกินผลได้ เนี่ยกลุ่มของทุเรียนนะครับก็ขอเวลาอีกสักไม่รีบนะครับเพราะดินนะครับเหมือนที่ดินเนี่ย เราขุดลงไปเนี่ยถนนรอบสวนแล้วดินนะครับที่ปลูกทุเรียนก็จะเป็นลักษณะดินอย่างนี้นะครับเพราะว่าเราขุดสระแล้วดินมันต้องเอามาปูในที่ต่ำเนี่ยมีถนนรอบสวนนะครับเวียนได้หมดนะครับเวลาเราจะเก็บผลผลิตก็ขับรถ เอาผลผลิตขึ้นรถได้เลยนะครับ นี่ก็คือนะการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ ซึ่งนะครับ เราต้องผสมผสานแล้วก็ เลือกชนิดพืชที่เหมาะกับเรานะครับ หลายคนเนี่ยไปปลูกเป็นคิดตันเนี่ยยี่สิบต้นเนี่ยขายไม่ได้นะครับ ผลไม่รู้เอาไปไหน นะครับ แต่ผมปลูกเยอะเพราะผมมีช่องทางนะครับ หลายคนนะครับปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะครับ เยอะนะครับเป็นร้อยต้น แต่ยังไม่เพียงพอกับการขาย ต้องหาลูกไร่ต้องหาคนมาปลูกนะครับ ดังนั้นก็คือเราต้องดูก่อนนะครับว่าเราถนัดนะครับ อะไร เรามีช่องทางจำหน่ายอะไร แล้วเราค่อยปลูกตัวนั้นนะครับ เหมือนกล้วยนะครับ กล้วยหอมแล้วกล้วยน้ำว้าผมก็ปลูกเอาไว้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็เน้นไว้กินนะครับเหลือเราไปขาย หลายคนนะครับ ปลูกกล้วยเป็น สี่ถึงห้าไร่ไม่พอขาย ครับแต่บางคนปลูกแค่ไม่กี่ต้นไม่รู้จะไปขายที่ไหน นั่นคือจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องมีช่องทางในการจำหน่ายของตัวเองก่อนอันดับแรกนะครับ เราอย่าไปหวังพึ่งคนอื่นนะครับสักเท่าไหร่ ถ้าเราหวังพึ่งคนอื่นอย่างเดียวเลยนะครับ มันจะทำให้เราเหนื่อย แต่ถ้าเรามีช่องทางอยู่บ้างนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ เราปลูกผสมผสานมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยเราก็ตัดไปขายทั้งละลาย เอาไปส่งให้ร้านขายน้ำบ้างนะครับ เอาไปกินบ้าง เอาบริโภคหรือเอาไปแปรรูปบ้างอันนั้นก็คือเรามีช่องทาง ส่วนไมคิตันเนี่ยก็คือเรามีช่องทางเต็มร้อยอยู่แล้วของเราครับเอบิวผมก็มีช่องทางนะครับกลุ่มของทุเรียนเนี่ย มันก็จะมีอยู่แล้ว แต่ว่าต้องเดี๋ยวนี้ต้องมาทำแบรนด์นะครับ เพราะว่าผลผลิตถูกนะครับ ถูกแล้วก็ไม่ไหวนะครับ ราคาต้นทุน นี่ครับการทำเกษตรนะครับ ต้องนะครับอาศัย นะครับ สิ่งที่เราชำนาญ สิ่งที่เราพอที่จะไปต่อได้ นะครับ หลายคนอยู่ในวงการมะพร้าวก็ปลูกมะพร้าวอย่างเดียวนะครับ มันก็เขาสามารถระบายของได้นะครับ บางคนอยู่ในกลุ่มของทุเรียนก็ปลูกทุเรียนอย่างเดียวนะครับ แต่พอราคามันตกเราต้องยอมรับนะครับว่า มันจะเหนื่อยใจนิดนึง แต่ถ้าเหมือนที่ผมบอกก็คือนะครับ เราปลูกหลากหลายชนิดนะครับ แล้วก็เชียร์กันไปมะพร้าวอาจจะเหลือลูกละสองบาท แต่ทุเรียนบางช่วงราคาเป็นร้อยกว่า ก็เอาหนักในทุเรียนนะครับ มีพวกจำปาดะสายพันธุ์ดีๆนะครับ บางทีกิโลละสามสิบสี่สิบเราก็ไปเน้นตัวนั้นนะครับ เราต้องบำรุงทุกอย่าง ตอนนี้ เอ บี ผลนะครับ อยู่ที่ประมาณกิโลละสองร้อยถึงสามร้อยบาทนะครับนั่นก็คือเราก็ ทำหลายอย่างนะครับ จับหลายอย่างหน่อยนะครับ แต่มันจะ บริหารจัดการนะครับ เหนื่อยนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ลำบากในเรื่องของการจำหน่ายผลผลิต แต่ถ้าเราอาศัยว่า เราผลิตเยอะอย่างเดียว แล้วให้เขามารับซื้องั้นเราจะไม่เหนื่อยนะครับ เพราะเราเขาขายเราขายทีเดียว แต่เวลามันลงนะครับ เหมือนทุเรียนเนี่ยบางคนมีเป็นเยอะนะครับ แล้วขายกิโลละสี่สิบห้าสิบเนี่ย แทบจะไม่คุ้มทุนครับนั่นก็คือการทำเกษตรนะครับ ก็ต้องนะครับปรับเปลี่ยนนะครับ รูปแบบนะครับ ปรับเปลี่ยน ให้เข้ากับสถานการณ์นะครับ การบริโภคคนสมัยนี้นะครับ ก็บริโภคหลากหลายนะครับ การมีโซเชียล การมีอินเทอร์เน็ต การมีสื่อออนไลน์เนี่ยมันเป็นข้อดีที่คนได้รู้จัก แต่มันก็จะทำให้ คนทั่วโลกทั่วประเทศ นะครับ สามารถตามนะครับ ตามสิ่งที่เราจะทำได้ เหมือนอผมไปดูในกลุ่มของเขาปลูก อ่าเผือกนะครับเผือกสมัยก่อนราคาดีมาก แต่พอมีคนทำข่าวว่าไร่หนึ่งได้ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ แต่ละรอบได้เงินเยอะนะครับ มีคนเข้าไปดูแล้วปลูกตามมันเยอะ ผมเข้าไปดูรอบหลังเขาบอกว่าราคาตอนนี้เผือกราคาถูกมากนะครับ เพราะว่ามีปริมาณมากเกินล้นตลาดล้นความจำเป็นนะครับดังนั้นก็คือเราทำอะไรเนี่ย เราต้องวางแผนระยะยาวนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็พามาดูครับในสวนแปลงผสมผสานซึ่งมีหลากหลายผลไม้นะครับ หลากหลายอย่างนะครับ ก็ทำแล้วก็จำหน่ายเองนะครับ หลักๆจำหน่ายเองต่อไปมีผลเยอะ อาจจะมีแม่ค้าเข้ามานะครับ รับซื้ออันก็เป็นผลดีนะครับ แต่ว่าราคาเราต้องอิงให้เราอยู่ได้นะครับ โอเคนะครับฝากติดตาม YouTube ปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้ด้วยครับผมครับ สวัสดีครับ